ต้องปั่น ปั่นใบเตยก่อน เนาะ ให้ให้ให้สองโต๊ะนี่เขาช่วยหั่นให้
บ๊ายบายหน่อย บายหน่อย ไหนชูให้ดูที่มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ ปูนขาว มีไข่ไหน อันนี้ก็บังกล้องจังเลย เอาใหม่เอาใหม่ มีปูนขาวไหนชูสิชู มีอะไรอีก ไข่เป็ดค่ะสอพอง ไม่ใช่ปูนขาวนะครับ ปูนขาวกินไม่ได้ ดินสอพอง
พวกเราเราตกลง เอาประมาณสามขีดนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณสองขีด แป้งแป้งไปเทสองขีดจะเหลือประมาณนี้ค่ะสองขีดจะเหลือประมาณนี้ค่ะ มาปลาคะเทเทเลยค่ะ แล้วก็เหลือแป้งไว้ประมาณเดี๋ยวเรามาคนลงไปเลยค่ะ ค่ะเหลือไว้ประมาณนี้เราจะเทแป้งไว้สามขีดเทออกนะคะแป้งเหลือไว้ประมาณนี้คุณน้าเอาไข่ออกใส่กระมัง ใส่กระมังนี้แล้วก็เอาแป้งใส่กระมังค่ะ กะละมังยังครบไหม ไม่ครบไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ด้วยกันก่อนจำไว้ว่าสิบใบมันสองใบ นี่ก็สองใบแกะ ไม่เอาอ่ะ สองใบ ใหญ่ ค่ะ ต้องมีกะละมัง กะเอากะเอา
อ่ะบ๊ายบายหน่อยแก๊งเนี้ยบ๊ายบายหน่อยคุณครูบ๊ายบาย
สิบสี่ช้อนพูนหรือว่าสามขีด ค่ะแล้วก็เกลือใส่สามขีดหรือว่าสิบสี่ช้อนโต๊ะพูนค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่เกลือ
ใส่ของนิดนึง ค่ะ
อันนี้ของเรา
เกลือนี้ครึ่งกิโล ก็จะเหลือสองร้อยกรัม สักห้าครั้งได้ไหมคะให้เด็กตัก
อย่าพึ่งเทนะ
สักห้าครั้งได้ไหมคะให้เด็ก
รอช้อนก่อน
ช้อนจากพี่ผู้ใหญ่ตักสิบสี่ช้อนพูนค่ะ เดี๋ยวเราเกลืออีก ค่ะ ผสมเข้ากันเดี๋ยวเราจะ
โอ้ย
ที่เหลือแป้งเก็บเอาไว้นะคะถ้าเผื่อมันแฉะมัน มันแข็งเกินไปเราจะได้เอามาผสมได้ค่ะยกมือเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถือไปเลยค่ะ ค่ะ เราเอาเกลือผสม ได้ไหมได้เลยค่ะ ค่ะ
บายบายบาย
ไข่เค็มหนึ่งฟองเกลือสามขีดดินแป้งดินสอพองสามขีดค่ะ แบบง่ายๆค่ะ
เอามาเอาเกลือมา
ทำอย่างนี้ให้หน่อยเอามือทำอย่างเงี้ยชูมือขาวทำแบบเนี้ย เออเออทำอย่างเงี้ย
ผสมให้เข้ากันก่อน ที่ ใส่ไปแบบนี้สองช้อนกับ สองสองช้ นะคะยัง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 เดี๋ยวก็ทำนะคะ อันนี้เราค่อยว่ากันใหม่
อืม
แล้วก็หมักด้วยใช่ไหม
สอง น้ำนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วโคเลเลยจ้า สองช้อนกับน้ำนิดนึง
นี่นะคะลักษณะเนื้อมันจะประมาณนี้นะคะ
สองช้อนลูกสองช้อน ได้ ได้
ประมาณนี้นะคะ
ใช้มือ ฮะ อ่ะใช้มือได้เลยลูกใช้มือเลยลูกใช้มือเลย
เราพอคนเข้ากันแล้วมันจะประมาณนี้นะคะที่เอาตั้งได้
ขยำเลย
เปิด
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นไม่เก่งใจ
ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเติมแป๊บนึง
ก้อนเอามาโชว์สิ เป็นก้อนไหม โอเค
นะ นี่ใกล้ๆนะ
กันไกรก็ได้ค่ะ กว่า
อันนี้ได้หรือยังอ่ะ
แค่แค่
ไม่มันไข่ต้องเหลือแน่ๆเลย
แค่ไข่ คุณครู กะละมังใบใหญ่แล้วยังไม่ได้กะละมังใบเล็กก็บอกด้วย
กล้องบังชัด ชัดมาก
ใช่ปรับแสงด้วยค่ะ ยังเหลืออีกหลายใบนะพกหนาไม่ได้เด้อ
ฮะ
ไข่
ถ่ายถ่ายรูปที่ไหนคะ
ชูไข่ อืม เออ
เอาไว้สิบบาทนี้เอาไปละ
โอเค
เงียบเงียบเก็บ ประหลัดประหลัดให้ไว้ตอนนี้ประหลัดถาม
สองสาม
ใครเดินอยู่นู่น
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ นิ่งๆ จะถ่ายไข่จ้า
ค่ะไข่เค็มใบเตยก็เก็บไว้ประมาณเจ็ด
โอเค
เจ็ด และพลาสติกใส ก็เราไม่เคยใช้ค่ะ อ่ะกินใส่กระมัง เดี๋ยวก็ตั้ง ค่อย อ่าใช้วิธีการห่อหน้าค่ะห่อด้วยพลาสติก
หนึ่งสองสาม
ก้อนแต่ว่าเรา เราพร้อมที่จะห่อขายเลยเราก็ห่อไปเลย
อ่า พระเอก พระเอก
มันได้ดู
นี
พระเอกยิ้มสิ
่
ตรง
พระเอก เออ หล่อว่ะโอ้ยหล่อว่ะ
คนที่มีกะละมังใหญ่จะได้
โอ้ โอ้ย ถ่ายก่อนดิ เอาไปให้ทีมอื่นมันหมดแล้ว
มันต้องตัด
หมาดๆ จะดูแบบหมาดๆก็ห่อได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะพอ
ว้าวไข่ยักษ์ใหญ่
พอผึ่งแล้วดูมันแบบว่าหมาดๆแล้วก็สามารถห่อพลาสติกใส่ได้นะคะ
ตัวใหญ่มาก ทำอะไรคะ
อ่า อันนี้ไข่เค็มใบเตยค่ะ
อันนี้
อ่า อันนี้
เรา
อันนี้เราก็ปั้น ปั้นแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดินสอพองนะคะ อ่า สาม สามส่วนนะคะ แล้วก็เกลือสามขีดนะคะแล้วก็ผสมน้ำใบเตยนะคะ
เกลือสามขีด
น้ำใบเตยแล้วก็กากใบเตยสองช้อนนะคะ แล้วก็ผสมกันให้ อ่า ดินสอพองมัน อ่า เหนียวพอที่จะปั้นได้นะคะ แล้วอันเนี้ยเด็กก็ปั้นแล้วนะคะ เป็นรูปไข่เค็ม ต่อไปพอปั้นเสร็จนะคะ อันเนี้ยก็จะทำการแรปนะคะ แรป
เราก็จะแลบ
แรปกันเชื้อรานะคะ อ่า แล้วก็ถ้าทิ้งไว้สิบห้า เอ่อ เจ็ดวันจะเป็นไข่ดาวนะคะ อ่า ไข่ดาวเค็ม แต่ถ้าเป็นสิบห้าวันก็จะเป็นไข่ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มต้มที่เรา อ่า กินลักษณะการแรปก็จะเสร็จ อ่า อันนี้ก็จะเสร็จ
ไข่เค็มนี้ต้องเอาไปต้มไหมคะ
อ่า ต้มค่ะ จะ อ่า ถ้าเป็นเจ็ดวันก็คือเราสามารถต่อ อ่า ดาวได้เลยนะคะ แต่ถ้าสิบห้าวันแล้วมันจะแข็งตัว เราก็จะใช้เป็นต้มได้อย่างเดียว อ่า อ่า เด็กๆกำลังทำอย่างสนุกสนาน
อย่างที่เรากินกับส้มตำอย่างเงี้ยต้องต้มไหมคะไข่เค็ม
อ่า ต้มค่ะ เป็นไข่ต้มใช่ค่ะ
ต้มก่อน
เป็นต้มก่อน ที่เราซื้ออยู่ร้านค้าที่เป็น
อ๋อ
อ่า ฟองขาวๆ กินกับข้าวต้มเนี้ย ก็คือข้าวต้ม
ต้มแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้ไข่เค็ม เก็บไว้เจ็ดวันนะคะ แล้วเราสามารถเอาไปทอดไข่ดาวได้
ค่ะ
แต่ถ้าเก็บนานกว่านั้นเราก็ค่อยเอาไปต้มทำเป็นไข่เค็มแทน
ได้ค่ะ สนุกไหมลูก สนุกไหม
สนุกไหมคะ
ไม่
ไม่เลยหิวข้าวแล้วค่ะ ปกติกินข้าวสิบโมงครึ่ง
ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มหน่อยจ้า บ๊ายบาย
那你肉吹来我们。
ได้เลยนะคะแต่หนูตามมาเดี๋ยวไปใส่ให้ เพราะว่าจะได้ล่าเวลาครึ่งชั่วโมง ขยับไปเรื่อยๆนะ
ทำอะไรคะ
ทำแหนมหมู
แหนมหมูค่ะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีหมูแล้วก็มีกระเทียม มีน้ำตาล มีชูรส
หมูกระเทียมน้ำตาลชูรส เกลือ
มาณนี้นะคะออกกำลังกายกันนิดนึง กินมาสองแก้ว ไปหยิบน้ำจิ้มมาสองแก้ว
เข้าเนื้อดี เออเข้าเข้าเนื้อดี
ถ้ากัดหนูก็เอาไปปล่อยวัดจะเลี้ยงไซบีเรียน
ส่วนผสมหมูบด
มีหมูบด
สับ อ่ามีหนังหมู
หนังหมู
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็ล้างน้ำ
นึ่ง ล้างน้ำแล้ว
แล้วก็มีกระเทียม
กระเทียม
เกลือ
เกลือ
ผงนัว
ผงชูรส
อ่า
ผงนัว
นะคะก็ใส่ปริมาณตามสัดส่วน
ค่ะ แล้วก็
ทีนี้ ต่อไป
รวมให้เข้ากัน
เราก็ จะ อ่า นวด
ขยำ นวด
นวด
เฟิร์สได้หนังหมูแล้วเพียบเลย
คนเหรอแล้วคุณเหยียบ
ไม่ถุงมือยัง เนี่ยเฟิร์สเราตบหน้าแบบ
ไม่ไหวแล้ว
เฟิร์ส
โกรธมาก
กินเองนะ
ของเกิดเองที่กดหลักฐานเขามีเซ็
<laughs> อืม
เออ อ่ะนวดให้มันเหนียวติดมือเลยให้มันเป็นผ้ามือ
อุ้ยโคตรเย็นอ่ะ
เอาขยำไปครึ่งชั่วโมง ไอ้มันแหลกข้ามือหมดไหม
ดู โอ้โห
เออ
เย้ <laughs> แบเบิ่งรูปแบ เออ งั้นแหละ <laughs> ที่
มือนวด เวลาเด็กๆวิ่งสนุกกันกว่ากว่า
เนื้อมันบดเนื้อมัน
ดันเข้าไปแล้วก็พับลงไปข้างล่างแบบนี้ มันก็จะเป็นห่อข้าวต้มมัดแล้ว
อย่าเนื้อ
หนูห่อถูกใช่ไหมคะ
ตูนหยิบหนังยางแดงให้อันหนึ่ง ก็สามารถห่อได้เลยไหม เดี๋ยวเพิ่งในตัวนี้งวดไปก่อนดิ
บล็อกเกิลหลุดแล้วเนี่ยหนู อืม
เนี่ยไข่เค็มมันเด็กน่ารักมาก
ต่อไปเราก็จะมากรอกใส่ถุงนะคะ ก้อนประมาณนี้
เพราะเขาใส่ถุงประมาณไหนคะ ประมาณปั้นหนึ่งอะ ปั้น
ทำโหดเหมือนโกรธใครมา
มาแล้วไปตอง
กรอกใส่ถุงลูก
เอาใส่ถุงก่อนเราจะพาห่อใบตอง
ขอบใบตองออกมาให้ดูนี่นะเล่นอะไรกันอ่ะ โอ้ยชาวบ้านหน่อย ลูกฉัน ลูกฉันเล่นอะไรกัน นิดนึงกดมุมเข้าไปนิดนึงแล้วมีใบตองขอบอ่ะ อืม
อ่าอ่าเดี๋ยวจะสอนอ่าเอามือดันไปอย่างนี้ อ่า เออนั่นนะเอา